ไฮดี้เต็งประเทศไหนไว้ ไทยแลนด์ค่ะ นี่ว่าไทยแลนด์เนี่ยเต็งจ๋า พูดตามตรงว่าประเทศที่เราต้องกลัวที่สุดคือไทยแลนด์เลยทุกคนจากการที่เราอะวิเคราะห์ มาจากหลาย ๆ ประเทศอะ ไทยแลนด์เนี่ยเขามี energy เยอะมาก แล้วไทยแลนด์ก็แบบ สวยอะเป็นลูกครึ่งที่สวย สวยแบบไทยด้วย แล้วก็สวยแบบอินเตอร์ได้ด้วย แล้วเขาค่อนข้างจะเป็นคนพูดเก่ง พูดจริง ๆ อันนี้คือพูดจริงเลยนะแบบว่า ไทยแลนด์เป็นประเทศที่แบบ ถามหนึ่งตอบ10อะไรเงี้ย ค่อนข้างจะน่ากลัว แล้วก็จะมีความแบบว่า มีชุดมาให้เราดูมาให้เราจึ้งตลอด แล้วก็เป็นประเทศที่หลาย ๆ เพจหลาย ๆ แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ แฟนนางงามต่างชาติ อินเตอร์หลาย ๆ เพจอย่างเงี้ยเขายกไทยแลนด์เป็นแบบหนึ่งหลายเพจมาก อันนี้คือเราต้องกลัว พูดจริง ๆ อันนี้คือเราต้องกลัวประเทศไทยนะ เชียร์ประเทศเดียวกันเลยค่ะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมน่ากลัวจริงไทยแลนด์เนี่ย จริงนี่ว่า เป็นไปได้เราก็ควรจะหลีกให้ไทยแลนด์มงนะ เพราะว่าเขามาเหนือมาแบบ มาเต็งจริง ๆอะ ดูจะแบบใครก็สู้ยากอะเนาะมาปังเนาะ เนาะพี่เต้ยเนาะ
น่ากลัวสุดเลยไทยแลนด์นะ
เห็นไหมพี่เต้ยบอกน่ากลัวสุดเลยไทยแลนด์ นี่ก็เห็นด้วย หนูกลัวเขามากนะ เอาดีๆ
เราต้องสู้ให้ได้สิ
หนูพยายามอยู่ หนูพยายามจะสู้เขาอยู่ตอนเนี้ย ดูดาว <laughs> นี่ว่าเป็นไปได้เยอะมากแบบเป็นไปได้สูงอะที่แบบ ไทยแลนด์จะได้มงสองอะ เราต้องยอมเขานะ แล้วจากที่เราแบบอยู่ในวงในเนาะหนูอยู่ในวงในมาระดับหนึ่งอะหนูก็รู้ไงว่าชุดราตรีเขาจะประมาณไหนอะไรเงี้ย
วงเวียนได้ไหม
วงเวียนไม่ได้ต้องวงในเท่านั้น นี่ก็เลยรู้สึกว่า ชุดราตรีเขาก็เลิศ ไหนจะชุดประจำชาติเขาอีก ไหนจะงานโพก ที่หลาย ๆ ประเทศยังต้องยอม ให้กับโพก ที่อยู่ในประมาณแบบ38 39 40ไม่ลดสักทีอย่างเงี้ย คือค่อนข้างต้านยาก ต้านไทยแลนด์ยากมาก อันนี้พูดจริงๆเลยนะ <laughs> หนูต้องอัดไมค์ไปแข่งกับเขาใช่ จริง ๆ เราต้องแบบ เราต้องเอา energy ไปสู้เขาให้ได้อะจริง ๆ อันนี้จริง ๆ เห็นไหม เลิศสะโพก38ที่ แม่ใฝ่ฝันเห็นไหมล่ะ คิดถึงโดนพี่เฮดี้ตกแรงมากๆ <laughs> โพกใหญ่กว่าพีระมิด นี่คือข้อดีของไทยแลนด์ อันนี้คือเป็นเอกลักษณ์เลยนะ เป็นเอกลักษณ์ของไทยแลนด์เลยคือสะโพกใหญ่กว่าพีระมิด อูฐยังต้องเดินมาแล้วมาหยุดมองโพกของไทยแลนด์อะ ว่าแบบเฮ้ย ไอ้นี่มันโพกใหญ่กว่าอูฐอีกเนี่ย นึกออกปะ อันนี้พูดจริงนะ พูดจริงๆว่าพี่ที่กลัวตัวเองไหมไฮดี้ไม่ค่อยกลัวตัวเองเท่าไหร่ แต่ว่ากลัวไทยแลนด์มาก พูดจริงว่าอินเตอร์คอนเนี่ย ไทยแลนด์น่ากลัวสุด อันนี้วิเคราะห์จากแฟนนางงามเลยนะ นี่เรารับบทแฟนนางงามอยู่ พูดตามตรงว่าไทยแลนด์น่ากลัวมาก ปล่อยภาพแต่ละทีอย่างเงี้ย โอ้โห ทำเราหนาวเลยอะ เพราะเปิดแอร์แรงมาก หนาว หนาวสุด แอร์แรงจนต้องลดน่ะ คือหนาวมาก ไทยแลนด์ลงภาพทีนึงแบบ โอ้มงเลยไหม อย่างเงี้ย จริงๆ อันนี้พูดจริงจากใจเลยว่าแบบ เราต้องระวังไทยแลนด์ให้ดีอ่ะ จริงๆ ได้สีน่ากลัวสุดในอินเตอร์คอนหรอ พี่บอกเปียนี่ตรงจากแฟนนางงามเลยนะ หนูว่าอินเตอร์คอนอะ ไฮดี้อแมนดาอแมนดาเจนเซ่นไทยแลนด์ หนูว่าน่ากลัวสุดเลย เขาค่อนข้างจะแบบว่ามีหุ่นที่สับ คือตอนนี้หนูเห็นแล้วว่าเขาว่าน้ำหนักลงอยู่ เขากำลังน้ำหนักลงเรื่อยๆ แล้วเขาก็หุ่นเริ่มแบบ comeback ละ โพกเขาเริ่มลดละ ตอนเนี้ยเหลือ39แล้วหนูก็รู้สึกว่า energy เขาแน่นจริง energy เขาเหมือนยีใบมาประมาณ100ใบต่อวัน <laughs> พี่คุณ